สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่107ข้อ10ถึง16นะครับจะให้หัวข้อว่าพระผู้ช่วยกู้จากการถูกจองจำในพระคำของพระเจ้าในตอนนี้เนี่ยนะครับพระคัมภีร์ได้พูดถึงบอกว่าบ้างก็นั่งอยู่ในความมืดและเงามัจจุราชถูกขังอยู่ด้วยความทุกข์ยากและติดตรวนเพราะเขากบฏต่อพระวจนะของพระเจ้าและหยามคำปรึกษาขององค์ผู้สูงสุดพระองค์ทรงกระทำให้จิตใจของเขาถ่อมลงด้วยงานหนักเขาล้มลงและไม่มีใครช่วยและในความยากลำบากของเขาเมื่อเขาร้องทูลพระเจ้าพระองค์ทรงช่วยเขาจากความทุกข์ใจของเขาพระองค์ทรงนำเขาออกมาจากความมืดและเงามัจจุราชพระองค์ทรงระเบิดพันธนะของเขาให้ขาดสะบั้นให้เขาขอบคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อบุตรมนุษย์เพราะพระองค์ทรงพังประตูทองสำริดทรงตัดซีกลูกกรงเหล็กเสียพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงพระองค์เป็นผู้ทรงช่วยกู้จากการถูกจำจองถ้าเรามองย้อนกลับไปนะครับในข้อที่4ถึงข้อที่9ได้พูดถึงพระเจ้าทรงช่วยกู้ผู้ที่หลงทางนะครับเมื่อเขาเองนั้นทำความผิดความบาปต่อพระเจ้าหรือหลงจากทางที่ควรจะเดินไปพระเจ้าก็ทรงช่วยกู้เขาในพระคัมภีร์ตรงนี้ได้บอกกับเราบอกว่าพระองค์เนี่ยนะครับพร้อมจะช่วยกู้คนของพระองค์จากการที่ถูกจองจำในพระคัมภีร์พระเจ้าในตอนนี้เราจะสังเกตในข้อที่10นะครับบอกว่าในความมืดและเงามัจจุราชเขานั่งอยู่ในความมืดนั่งอยู่ในเงามัจจุราชซึ่งหมายถึงว่าถ้าเราอ่านพระคัมภีร์สดุดีบท23ในข้อที่4ก็บอกว่าหุบเขาเงามัจจุราชซึ่งหมายถึงว่าความมืดมิดและอันตรายที่น่ากลัวมากขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อเขาถูกจองจำในความผิดบาปของเขาเนี่ยนะครับมันดูน่ามืดมิดและมันดูน่าหดหู่มากเพราะอะไรข้อ11เพราะเขากบฏต่อพระเจ้าจะสังเกตในตรงนี้บอกว่าบางครั้งเนี่ยนะครับการที่บางคนถูกจองจำอาจจะเพราะความผิดบาปของเขา แต่ขอบคุณพระเจ้าครับที่เขาถูกจองจำเพราะความผิดบาปของเขาอาจจะเพราะ เมื่อเขาเองทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องพระคัมภีร์บอกว่าเขากบฏต่อพระวจนะเขาหยามคำปรึกษาของพระเจ้าและพระเจ้าเนี่ยนะครับก็ทรงพระเมตตาต่อเขาซึ่งเดี๋ยวจะพูดด้วยกันแต่ไม่มีข้อแม้ ในข้อที่12บอกว่าพระองค์ทรงทำให้เขาถ่อมลงด้วยงานหนักเวลาที่มีความบาปผิดเกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็คนก็ต้องยอมจำนนลงไป ไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้คงจำได้นะครับว่าอิสราเอลในหลายครั้งที่ทำบาปกับพระเจ้าเขาต้องไปเชลยในบาบิโลนเขาล้มลงนะฮะในเวลาแบบนั้นพระคัมภีร์ว่าเขาล้มลงและไม่มีใครช่วยเหลือเขาขอบคุณพระเจ้าครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้ากำลังบอกเขา การกบฏอันตรายมากนะครับการไม่เชื่อฟังพระวจนะอันตรายมากมันจะนำไปถึงความบาปผิดการถูกจองจำอันที่สองครับเมื่อพระองค์ทรงช่วยกำลังบอกว่าเขาเองต้องถ่อมใจยอมรับความผิดถ้าเขาไม่ถ่อมใจยอมรับความผิดนั้นพระเจ้าไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้ในข้อที่13บอกว่าและในความยากลำบากของเขาเมื่อเขาร้องทูลพระเจ้า นี่คือจุดพลิกผันของชีวิตของเขา หลายคนนะครับจุดพลิกผันก็คือความยากลำบากที่สุดเมื่อเขาร่ำร้องต่อพระเจ้าและพระเจ้าทรงพระเมตตาและสังเกตนะครับคนแต่งเพลง พระคุณพระเจ้าแสนชื่นใจก็อยู่ในความพลิกผันตอนที่อยู่ในทะเลมีหลายคนจุดพลิกผันเหมือนเปาโลก็อยู่ในจุดพลิกผันที่ตอนที่เดินทางไปดามัสกัส เราเองจะต้องมีจุดหนึ่งที่ครับเมื่อเราทำผิดความบาปกับพระเจ้าเราถูกจองจำในความผิดความบาปเรามีจุดพลิกผันและจุดพลิกผันนั่นเองพระเจ้าสัญญาว่ายังไงครับเมื่อเขาร้องทูลพระองค์พระองค์ทำยังไงข้อ14ครับพระองค์ทรงระเบิดพันธนะของเขา ไอ้ที่มันพันธนาการเขาอยู่จะถูกระเบิดเปาโลถูกระเบิดที่จองจำเหล่านั้นไปยังไงครับ เขาเองนั้นหลุดพ้นจากเรื่องของธรรมบัญญัติแล้วกลายมาเป็นศิษย์ของพระเยซูอย่างแท้จริงเพราะอะไรข้อ15บอกว่าเพราะความรักเพราะอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำสังเกตดูพระเจ้านำเราด้วยพระเมตตาอย่างอัศจรรย์ครับด้วยความรักของพระองค์และข้อที่16บอกว่าพระองค์พังประตูทองสำริดปกติแล้วเนี่ยนะครับประตูที่กักขังเราเนี่ยนะครับประตูเมืองมักจะเป็นไม้นะครับแล้วก็เสริมด้วยเหล็กแต่จะมี ประตูบางชนิดคือทำด้วยทองสำริดปกติแล้วทองสำริดหายากมากแต่การใช้ประตูเมืองที่ทำด้วยทองสำริดนั้นหมายความว่าประตูนั้นมันหนักมากครับมันหนักมากและมันก็ยากที่จะเปิดได้แต่ขอบคุณพระเจ้าพระคัมภีร์บอกพระเจ้าจะทำลายประตูนั้นที่จองจำเราอยู่และจะปลดปล่อยเราพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจมากเพียงพอที่จะปลดปล่อยเราจากการถูกจองจำทุกอย่างแม้จะถูกจองจำด้วยความผิดความบาปของเราแต่พระเจ้ามีอำนาจทำลายความบาปมีอำนาจเยอะแต่พระเจ้าจะดึงเราออกมาได้เพราะพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจเพราะพระเจ้ารักเราและอัศจรรย์ของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่นักอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าที่พระองค์เป็นพระผู้ช่วยเราจากการถูกจองจำพระองค์เจ้าค่ะเนื่องจากความผิดความบาปเราถูกจองจำไว้ในคุกของซาตานแต่ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงให้ข้าหลายหลุดพ้นจากการจองจำด้วยความรักด้วยอัศจรรย์ของพระองค์และทรงทำลายประตูที่กั้นขวางข้าทั้งหลายขอบคุณพระองค์เจ้า ความรักของพระเจ้าฤทธิ์อำนาจของพระองค์นั้นใหญ่ยิ่งนักโปรดให้ข้าหลายระลึกถึงพระองค์และขอบคุณยกย่องพระองค์ในสิ่งเหล่านี้อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเชิญพรครับ